ชีวิตล่าสุด ชลิต เฟื่องอารมย์ หลังผันตัวทำสวนทุเรียน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่หายหน้าหายตาจากจอทีวีไปพักใหญ่ สำหรับตุ่ม ชลิต เฟื่องอารมย์ โดยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตหันไปเป็นเกษตรกรปลูกทุเรียน ขายดีมากจนคนมาเหมาทั้งสวน ล่าสุด ตุ่ม ชลิตออกมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา ถึงการวางแผนชีวิตหลังเกษียณ พร้อมเปิดใจเรื่องงานในวงการบันเทิงหลังจากนี้ เริ่มต้นที่จะไปเป็นชาวสวนทุเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ ตุ่ม ชลิตได้ตอบว่าตั้งแต่เราวัยรุ่นแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มเล่นละคร เริ่มมีอาชีพเป็นนักแสดง ซึ่งตากล้องช่อง3เขาจะขายพื้นที่จันทบุรีไร่ละ 30,000 ซึ่งเราก็พอจะมีเงินไปซื้อ แล้วจันทบุรีเขาปลูกทุเรียน เราก็เริ่มปลูก แต่พื้นที่โล่งๆว่างเปล่า ตอนแรกซื้อมา 15 ไร่ และทำไปเรื่อยๆ ซึ่งครั้งแรกเราก็ปลูกทุเรียนเลย แล้วก็มังคุด เงาะ ลองกอง อะไรที่เป็นผลไม้ของเมืองจันทร์เราลงหมดเลย ตอนนี้ขยายได้กี่ไร่แล้ว ตุ่ม ชลิตได้ตอบว่าจาก 15 ไร่ตอนนี้เป็น 50 ไร่แล้ว และเราก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆ ตรงไหนเขาเดือดร้อนมาเราก็ช่วยซื้อ ซึ่งเมื่อก่อนคนสวนถือว่าไม่มีเงินเหมือนตอนนี้ เมื่อก่อนทุเรียนถูกราคา 30 บาท แต่ปัจจุบันมูลค่ามันขึ้นมาเยอะขึ้น เพราะเราส่งออกไปที่จีน ถามว่าค่าใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่ ตุ่ม ชลิตได้ตอบว่าใช้เงินหลักแสนในการทำสวน ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำสวนแล้วก็คนงาน ถ้าพูดถึงตอนนั้นกับตอนนี้การลงทุนก็ใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้มากขึ้นกว่า ทุเรียนเป็นโรคมากขึ้น สารพัดโรคเลย การที่จะเป็นเศรษฐี100 ล้าน เป็นเจ้าของสวนทุเรียนยากไหม ตุ่ม ชลิตได้ตอบว่าอย่าทำเลยไม่แนะนำ เพราะถ้าคนงานขาดเราต้องทำเอง ซึ่งคนงานเราก็ต้องจ่ายราคาแพงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆ เมื่อก่อนวันละ 100 เดี๋ยวนี้วันละ 300-400 ทุกอย่างต้องลงทุนหมด แต่ทุกคนมองไม่เห็น ทุกคนมองเห็นแต่เงิน ว่ามันต้องได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ ถามว่าทุกวันนี้คนไทยมีโอกาสได้กินทุเรียนสวนเราไหม ตุ่ม ชลิตได้ตอบว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามีใครได้กินบ้าง เมื่อก่อนนี้ได้กิน ซึ่งทุเรียนเมืองจันทร์มันเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ลงคนจีนมาเหมาทั้งสวนเลย ซึ่งเขาจะมีคนงานมาตัด และเขาก็จะคิดค่าตัดเรา รวมอยู่ในราคาซื้อทุเรียน เจอกันที 20 กว่าคน มาที 20 กว่าตัน ไม่ได้ตัดแค่ 100-200 กิโลกรัม ถามต่ออีกว่าอนาคตและความคาดหวังจากนี้ไปเป็นยังไงบ้าง ตุ่มชลิตได้ตอบว่าเราไม่ได้คาดหวัง คิดแค่ว่าทำปีนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ทุกอย่างเราต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด พอให้เงินเราเราก็ต้องดูแลเขา เราต้องเร่งราก ตัดแต่งกิ่ง ฉีดยาทุกอย่างให้เขา อยู่กับเขาตั้งแต่ตี 5ยัน6โมงเย็นทุกวัน ซึ่งทุกวันนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีเป็นหลัก เป็นมรดกให้กับลูกได้ไหม ตุ่มชลิตได้ตอบว่า อยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา พอไม่รู้ดูไม่ออกว่าใครจะเอา อาจจะเป็นหลานก็ได้ที่อยากจะทำต่อ ก็ต้องรอดูต่อไป แต่คิดว่าลูกหลานคงไม่ทิ้งเพราะมันคงเป็นมรดก ถามต่ออีกว่า ทุกวันนี้ยังจะทำงานในวงการบันเทิงต่อไปไหม ตุ่มชลิตได้ตอบว่า ทำสิ ทำสิ มันคือชีวิตของเรา เพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังโชคดี ยังมีงานมาให้เราได้เล่นบ้าง แต่เราก็มาเจอในกองมองเห็นสภาพที่เราตอนเป็นหนุ่ม รวมไปถึงผู้จัดละครที่สนิทสนม ได้ไปเจอนักแสดงรุ่นเดียวกัน มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง ได้เห็นการเป็นไปของเพื่อน อย่างน้อยวงการนี้มันมีอะไรซึ่งเรารักกันโดยไม่รู้ตัว เวลาไปทำงานมันจะรู้สึกภาพเก่าๆ มันปรากฏ แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ มันมีความสุข